สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft กับโหมดผีแม่ชีภาคหนึ่งนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะ ไปครับที่เกมกันเลย ปิดไว้ เดี๋ยว อันนี้มันเต็มไง ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ กดไลค์ถึง 1,000 Subscribe นะ ไม่ได้ stream มาหลายวันเลย ไม่ได้ cast มาหลายวันแล้ว ว่าวันนี้จะ cast เพราะว่าเมื่อโทรศัพท์ความจำมันเต็มไง แล้วก็เลย reset เครื่องใหม่ มายัง ต้องกดตุ่มลืมแล้วว่ากดตุ่มอะไร นี่แน่เลย ใช่จริงๆเลย โดยที่ว่าเอาตัวรอดจาก มีขนมปัง ไว้เด็กกิน ดูเสียงอะ ไม่ได้แม่แช่ เจอแม่เชีย แม่ชีตีว่า แม่คอนแม่ชีโคตรหนักนะในไหมครับ ตีหัวทีเดียวตายเลย เคยเล่นแล้ว เดี๋ยวเจอตัวแม่ชี ปิดไปก่อน เสียวเข้ามาจังเลยอะ ไม่มี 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 นี่เป็นสายจบที่จบผีแม่ชีได้ สายจบต้องจบให้แม่นๆ ตุย เสียมากเลย ต้องเอาแผ่นมาติดตรงนี้ เข้าไปแล้วจะเจอ ออกไปไม่จะเจอไหมเนี่ย เอ้ย เสียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว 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 ชิบหายแล้ว ได้ยินเสียงเปิดประตูเมื่อกี้ เฮ้ย เอาชิ อุ้ย เดินมาแวบๆ อุ้ย อุ้ย อย่า อย่านะ อย่า เล่นใหม่ก็ได้ โหดร้ายมาก เนี่ย เห็นป่ะ มันตีเทีย damage ตายเลยอะ นี่ก็ไม้กางเขน เล่นสงสัยน่าจะไม่ผ่านหรอกอะ Minecraft เล่นยากกว่าชีวิตจริงอะ แต่ผีแม่ชีเดินช้ากว่าเกมจริงนะ เกมจริงอะยากจริง อุ้ย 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 กดไม่ทัน เล่นไม่ผ่านหรอก ยังไงยังไงก็เล่นไม่ผ่านหรอก แม่ชี อุ้ย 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 กดไม่ทัน <laughs> ไม่เสียเวลาตอนกดใน Minecraft อะ อุ้ย เฝ้าเลยเหรอ โอ้โห เดินมาโคตรไว โอ้ย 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 ตาย ตายห่า โดนปลาเผาย่าง เป็นปลาเผาย่างไปแล้วเมื่อกี้ อยู่ชั้นบน อยู่ชั้นบน ชั้นบน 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 แกล้งผีแม่ชีกัน จะแกล้งจ๊ะเอ๋ มาดิ มา เล่นตอนนี้ เดี๋ยวจะเล่นภาค 2 มา ใน Minecraft ก็มีภาค 2 นะ แล้วก็มีผีไอครีม ผีไอครีม ผีไอศกรีม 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 มีผีไอศกรีมด้วย นี่มันเห็ดนะ แม้ก็ทำมาเป็นรอยเลือด ที่จริงรอยเลือดเราเนี่ย อุ้ย อุ้ย ไปก็เจอ ไปก็เจอ โอ้ย ไปแล้วก็เจอ เฝ้าหน้าประตูอีก เก็บไป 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 เดี๋ยวตรวจสอบดูที่ฟางแป๊บนึง โอเค ไอ้แม่ชีมาจับเด็กๆ มาแน่เลย จะต้องตรวจสอบดูทุกห้อง ทุกห้อง ทุกมุม เฟี้ยงของแม่ชีได้ยินอีก นางนี่หูดีด้วย โอ้ย มาแล้ว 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 เสียงอะไรตีน สวัสดีจ้าแม่ชี โอ้ โอ้โห จะแอบ แม่เจ แม่เจ แม่ชีอยู่ไหน หม้อข้องเปิดตัวให้เป็นอ่ะ จ้า โอ้ ป่าจ้า ฮั่นแน่ ฮั่นแน่ เดี๋ยวข้ามตัวไม่ได้ละมั้ง ฮั่นแน่ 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 ติดมุม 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 ปิดคลิปแล้ว ปิดคลิปแล้ว ใครที่ขอตัวลากันไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่ พรุ่งนี้ค่อยเจอกัน บ๊ายบาย จุ๊บๆ